เปิดตัวแอปพลิเคชันนะครับผมมี book นะครับแล้วก็ยังมีแบบสื่อพวกการเรียนการสอนที่อยู่ข้างในแอปพลิเคชันนี้ด้วยนะครับผม
ใช่นอกจากนั้นก็ยังมีนิทานทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษด้วยค่ะเผื่อว่าคุณแม่ที่แบบว่าอยากจะฝึกภาษาอังกฤษลูกอย่างเงี้ย
ก็ ใช่ อืม
แล้วเราไม่ถนัดภาษาอังกฤษเราก็จะได้เรียนรู้กับลูกไปด้วยเพราะว่าคำศัพท์ที่เขาเอามาใช้เนี่ยมันก็จะเป็นคำศัพท์สำหรับเด็ก
ใช
แล้วก็ออกเสียงชัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะได้แบบว่าจำเอาไว้เพื่อสอนลูกต่อได้ด้วย
่ อ่า
เรียกว่าถูกใจสองแฝดเลยแอปนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือเขาก็ชอบเล่นคือเด็กยุคใหม่นะเดี๋ยวนี้ก็ชอบอะไรที่มันดูเป็นเทคโนโลยีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็ผมคิดว่ามันก็ดีเป็นการฝึกให้เขาแบบเริ่ม เขาเรียกว่าอะไรใช้เทคโนโลยีอย่างถูกต้องอ่าครับ
แล้วก็มีได้พูดตามด้วยใช่ไหมคะ
ใช้พูดตามอัดเสียงเขาก็สนุกสนานไปกับการเล่นตรงนั้นด้วยครับ
ช่วงแรกๆเขารู้สึกแบบเอ้ยตื่นตาตื่นใจไหมคะแบบว่ามีเสียงไง
ใช่ๆเขาก็จะหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยมีเสียงคือเอ๊ะเมื่อกี้เพิ่งพูดไปทำไมเสียงมันอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมเออก็สนุกดี
แต่คือปกติเราก็จะเล่านิทานเหมือนเป็นเล่มด้วยอยู่แล้วในการปกติ
เราก็จะเล่านิทานเป็นเล่มอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วอันนี้ก็อาจจะเหมือนสร้างจินตนาการให้เขามากขึ้นเหมือนเวลาเราถามหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็อัดเสียงเขามาตอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ก็คือพ่อแม่ยุคใหม่ก็คือใช้ได้เนาะ
ใช่ผมว่าดีมากนะครับวันนี้แนะนำครับ
อย่างตอนนี้เป็นไงบ้างคะสองแฝดก็คือกำลังซุกซนเลย
กำลังซนมากแล้วก็เป็นวัยแบบเรียกว่า
ควบคุมอะไรไม่ได้
ต่อต้านต่อต้านด้วยบางทีถ้าสมมติว่าอยากให้ทำอะไรอยากให้แบบช่วยเดินมาตรงนี้หน่อยนะลูกไม่มา
ต่อต้าน
อ่า
อะไรเงี้ยเออ
เขาจะพูดว่าอย่ามานะเดี๋ยวมา
ออกมา
ใช่
แล้ว
อะไร
ต้องพูดตรงข้าม
ทำอะไรที่ตาตรงข้ามกับ
ใช่
เป็นการไม่ฟังคำสั่ง
ใช่
ผมคิดว่าเป็นวัยของเขาด้วยครับอืม
อ่า อย่างวันนี้มาออกงานก็คือพยายามบอกเขาว่า
วันนี้ก็บอกเขาว่าเออเดี๋ยวเราจะมางาน ทำงานกันแล้วก็พูดไปตรงๆอะเนาะว่าแบบว่าเดี๋ยวพ่อพ่อกับหม่ามีจะมาทำงานนะอยากมาด้วยไหมซึ่งเวลาถามมาอย่างนี้เขาจะบอกมาด้วยมาด้วยมาด้วยแต่พอ
เขาเข้าใจใช่ไหมพี่บีมแม่ออย
ไม่รู้เหมือนกันแต่คือแต่เวลากลับบ้านไปเวลาเขาได้ของเล่นได้ขนมจากป้าเอ็มอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเนี่ยของเล่นเขาได้มาเพราะว่าเขาไปทำงานมา
เขาก็จะรู้ว่า
แต่เขาจะพูดบ่อยเหมือนกันว่า
เขาทำงาน
จะไปทำงาน
ใช่เขาก็จะบอกว่าเขาจะไปทำงานคือจริงๆผมคิดว่าพอมาอยู่ข้างหน้าเนี่ย เขาก็รู้สึกสนุกนะแต่ว่าเขาก็จะรู้สึกว่าแบบฉันไม่อยากจะทำตามที่คนบอกหรอกฉันอยากจะเป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ต้องอธิบายให้แบบเวลามาเจอคนอื่นเข้าใจว่าแบบมันเป็นช่วงวัยของเขานะครับผมก็อาจจะไม่ได้อยู่กับเด็กหรือเด็กอาจจะเดินลงเวทีไปก็ดูพ่อแม่ไปก่อน
อืม อ่า
<laughs> ก็ขอโทษด้วย
คือในแต่ละอีเวนต์พ่อแม่เองก็ลุ้นด้วยเหมือนกัน
ผม ก็ไม่สามารถบังคับอะไรได้ครับอย่างบางทีเราไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยบางทีอย่างเมื่อวันก่อนไปร้องเพลงที่สระบุรีก็จริงๆตามคิวคือผมก็ขึ้นไปร้องคนเดียวเขาก็วิ่งขึ้นมาเต้นด้วยอะไรเงี้ย คือมันก็ไม่สามารถควบคุม control อะไรได้อยู่แล้ว
แล้วแต่จังหวะจริง
เออใช่ใช่
ใช่แล้วแต่อารมณ์คือจริงเราพยายามจะเตรียมพร้อมเขาระดับหนึ่งอยู่แล้วค่ะอย่างเช่นแบบให้เขานอนมาให้พอทานให้อิ่มก่อนอะไรเงี้ยเพื่อมาถึงปุ๊บก็จะได้ไม่ต้องมีแบบ ปัจจัยอื่นที่จะเข้ามาแทรกทำให้เขาอารมณ์ไม่ดีอะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็คือผิดแผนมากเพราะว่า
เออ
ด้วยความที่แบบว่างานมันจัดไม่ได้แบบเย็นมากเนาะก็แล้วทีนี้พอช่วงที่เขานอนเนี่ยมันไม่ใช่เวลานอนเขาไงเขาไม่ยอมนอนแล้วเขาเพิ่งมานอนอีกทีนึงตอนอยู่บนรถ
ค่ะ อ่า
อ่า
แล้วก็นอนได้แบบไม่ถึงชั่วโมงตื่นขึ้น
นิดนึง
อ่า
มาก็เลยจะเหมือนแบบแห้งๆนิดนึงอะไรอย่าง
ห่างนิดนึง
ต้องใช้เวลาจูนนิดนึง
เงี้ย ใช่
ใช่ใช่
ตอนนี้อีเวนต์คิวบ้านเราเป็นไงคะว่าฮอตมากเหมือนกัน
มันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากขึ้นอันนี้จริงๆเดือนนี้ก็มีสองงานนี้แหละครับ <laughs> ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น
ใช่
จริงๆ
อ่า
ใช่
ต้องงดรับงานอีกทีเมื่อไหร่อะคะมันจะต้อง
งดรับนานอ๋อ
แต่
เพราะพี่ออยก็เริ่มแบบ
หมายถึง ออยใช่ไหม
ใกล้แล้วนะคุณแม่
ใช่คือจริงๆเดือนกันยาค่ะพี่เอ็มก็จะไม่ค่อยรับอะไรให้ออยแล้วแต่ว่าถ้าสมมติเป็นบีมคนเดียวอะไรเงี้ยก็ยังทำงานปกติ
อ่า
อ่าฮะ
แล้วก็ไม่มีแบบสี่คนไปกันแล้วเหรอ
ยังส่ง ส่งพ่อพ่อ
ก็จริงๆแล้วพอเวลาถึงเวลาไปจริงๆเนี่ยอาจจะมีไปก็ได้นะ <laughs> แต่ว่าอาจจะแบบผมอาจจะขึ้นไปอยู่บนเวทีคนเดียวเขาอาจจะอยู่ข้างๆคอย support เพราะว่าแบบก็นี่ก็เบื่อเหมือนกันอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาจะบ่น
<laughs> เหมือน ก็เหมือนออกมาเที่ยวกัน
ใช่ใช่เพราะว่าแล้วเวลาเราเดินทางอะไรเงี้ยเราก็พยายามจะหาวิธีที่ไปสบายสุดอย่างเช่น
ใช่
อย่างเมื่อวันก่อนไปต่างจังหวัดเราก็เอารถคันใหญ่ไปแบบว่าเหมือน
แบบมีคนช่วยขับรถให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีคนช่วยขับรถมีที่กว้างๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
สำหรับพ่อดีแม่ออยเองแบบเวลารับอีเวนต์มันท้าทายในความของพวกเรายังไงบ้างคะมีลูกไปด้วย
ก็จริงๆเอ่
คนไปกันหลายคนเลยทีมงาน
ก็มันเหมือนต้องวางแผนสองชั้นน่ะคือเรื่องของเวลาที่แบบว่าแต่ละงานเขาก็จะจัดไม่ได้ตรงกันใช่ไหมคะแล้วก็เราก็ยังคาดการณ์ไม่ได้ด้วยว่าหน้างานเนี่ยมันจะมีคนเยอะแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเยอะมากๆเนี่ยเด็กก็จะไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยยิ่งถ้าแบบว่ามีพี่ๆที่เขาเอ็นดูลูกมากๆอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีแบบสิ่งของต่างๆบรรณาการมาอะไรอย่างเงี้ย
อ
อ่า
ลูกก็จะมองแต่ขนมอะไรอย่างเงี้ยวันหลังเราก็จะคุยกับบีมว่าหรือเราจะประกาศดีว่าหยุดรับ
ไอ้เรื่องขนมอะไรอย่างเงี้ย
ของชำร่วยนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันมีเข้ามาเยอะไหมคะเวลาไปงานอีเวนต์อย่างเงี้ยที่คนเอามาของมาให้เอาของเล่นมาให้
จริงๆก็เพิ่งไปงานหนึ่งก็มีเยอะอยู่เหมือนกันมีของของเล่นมีของ
คือจริงๆมีทุกงานค่ะแต่ว่าเยอะน้อยก็คือแล้วแต่จำนวนคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เออ
อืม
คือเอาจริงๆตั้งแต่งานแรกที่เราไปอ่ะเราก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันคืองานที่ตอนนั้นไป สวนสัตว์
อ๋อค่ะเดอะมอลล์
อันนั้นเราก็ตกใจว่าแบบคนเยอะจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่คิดว่าแบบคนจะมาอยากเจอน้องขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มันคือความโชคดีที่เด็กๆน้องๆลูกเราไม่ตื่นคนไม่กลัว
โอ้เขาก็คือจริงๆอะพี่ธีร์เขาก็ตื่นคนนะเพียงแต่ว่าเขาเก็บอาการแต่จะสังเกตได้ว่าพอเขาอยู่สักพักหนึ่งแล้วเขาเครียดมากๆเขาจะเริ่มอยากให้ออยอุ้มละ
อ่าอ่า
จะทุกงานเลยแบบตอนจบปุ๊บแม่ต้องอุ้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือบางทีจริงๆอะออยอุ้มเขาไม่ได้แล้ว
อ่า
แล้วทีนี้แบบด้วยความที่แบบโอเคมันจะจบแล้วอะก็เราก็อยากจะให้แบบทุกอย่างมัน smooth อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะต้องอุ้มเขาเพื่อให้มันแบบทุกอย่างมันเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเมื่อกี้พี่ออยก็อุ้มนานพอสมควรเหมือนกันมีผ่ลยังไงไหมคะน้ำเมื่อกี้
ใช คือจริงๆแล้วว่าการอุ้มหรือยกของหนักๆเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้เราแบบว่า
ต้องเกรง
เหมือน มันจะเกร็งหน้าท้องแล้วมันอาจจะทำให้ปากมดลูกสั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้คลอดก่อนกำหนดอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็จะไม่อยากให้อุ้มหรือว่ายกของหนัก
ใช่เลย
แต่ยังเมื่อกี้ยังโอเค พอได้
จริงๆอย่างไปตรวจครั้งล่าสุดก็โอเคนะครับ
ไม่เท่าไหร่
ใช่ใช่
สถานการณ์ทุกอย่างแล้วก็คือจริงๆเขาจะวัดเขาเรียกอะไรอะปาก
ปากมดลูก
มดลูกก็อยู่ในเกณฑ์ที่แบบค่อนข้างดีมาก
ค่ะ
อืม
แต่อย่างน้องพับพีก็คือเวลาขึ้นเวทีก็คืออิสระมากไม่สามารถ
แล้วพี่เขาก็จะ อิสระแล้วก็เป็นคนแบบเขาชอบความสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยจริงๆลูกสองคนก็ต่างกันค่อนข้างมากครับอืม
แต่เวลาไปอีเวนต์คือแบบเวลาแบบแฟนๆเอาของเล่นมาให้นั่นนี่คือที่บ้านมันไงคะในการเก็บ
ครับ
โอ้โห
ก็เยอะมากจริงๆ <laughs> คือว่า
ก็คือ อาจจะต้องแบบว่าสมมติว่าเขาแบบชอบของอันนี้อยู่อ่ะ
ค่ะ
สมมติว่ามีมาแบบ5อย่างเงี้ยแล้วเขาชอบ1อย่างอยู่ตอนเนี้ยอีก4อย่างเราต้องรีบ
อืม
เก็บ
เข้าสต็อกก่อน
อ่า
เพราะไม่อย่างนั้นคือตอนนี้ถ้าเห็นในไลฟ์อะค่ะคือห้องลูกเหมือนห้องเก็บของคือแบบของเล่นทุกอนูอะไรเงี้ย
อืม
แล้วคือเราก็รู้สึกว่าแบบมันเยอะ
อืม
แล้วเราก็กลัวว่าเด็กจะรู้ เหมือนแบบถูก spoil อะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามแบบ balance แหละแต่เราก็เข้าใจคนที่เอาของมาให้เนอะคือเขาแบบนานๆเจอทีนึงเขาก็อยากจะมีอะไรมาให้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็คือกลับไปบ้านก็คือบอกน้องๆว่ายังไงไหมคะแบบในการรับของเล่นมาแบบของเล่นใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเด็กๆก็จะแบบมีความแบบตื่นเต้น
อ๋อ <laughs> ทุกครั้งที่รับมาคือเขาจะจำได้หมดนะครับว่าอันนี้เมื่อวานนี้มีคนให้อันนี้มานี่มันหายไปไหนอะไรเงี้ย
เขาตามหา
แต่ว่าบางทีเราก็จะแบบเอาไปเก็บไว้บ้างเพราะว่ามันบางทีมันก็เยอะเกินไปผมว่ามันก็จะ
หรือว่าบางทีแบบว่าของเล่นมันโตเกินกว่าวัยเขาอะไรเงี้ยเราก็จะไปเก็บก่อน
เอออะไรเงี้ยเราก็จะเก็บไว้ให้ก่อนหรืออะไรเงี้ยครับ
แล้วพอถึงวัยที่เขาเล่นได้แล้วค่อยออกมาเล่นไม่งั้นมันจะเสียก่อนนะคะ
ใช่แล้วก็อีกนิดนึงก็คืออยากให้เขาโฟกัสเป็นบางอย่างเป็นอย่างๆไปด้วยครับผมมันจะช่วยเรื่องพัฒนาการเขามากกว่า
ตอนนี้ต้องประกาศ หยุดแบบเอออย่าเออแบบ เบรกสักหน่อยไหมคะหรืออย่างเงี้ยเออ
คือจริงๆก็คือแค่มาเจอกันก็ดีใจแล้วค่ะ
ใช่เจอกันก็ดีใจ
ไม่ต้องมีของก็ได้
อ่า
อือหือ
แต่ว่าเห็นแฟนคลับเขาก็จะชมกันว่าแบบเวลาน้องๆรับของคือน้องก็จะไหว้สวยมาก
ไม่สวยก่อน
ชื่นใจคนเป็นพ่อเป็นแม่ไหมคะ
อ๋อ ก็พยายามสอนเขาว่าเวลาจะรับของหรือว่ามีคนให้อะไรต้องขอบคุณนะลูกอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็ดีที่แบบว่าเขาก็เชื่อจริงๆคือใจคือคงอยากได้มากแล้วก็
ก็เลยทำตาม
ก็คือให้ทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าพับพีก็คือเป็นคนที่ไหว้สวยมากไหมคะ
เออ ไหว้สวยมากพนมมือสวยก้มหัวดีมากลูกเก่งมาก
อย่างอ่ะแม่ออยอย่างใกล้จะคลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเตรียมวางแผนอะไรยังไงกับสองหนุ่มไหมคะฝากฝังคุณพ่อพ่อไว้ยังไงบ้าง
เขารู้ตัวอยู่แล้วว่าเขาจะต้องรับบทดูแลคนโตไปเพราะว่าพอมีอีก2คนคลอดมาเนี่ยคือออยก็คงจะต้องเป็นตัวหลักที่จะต้อง
รับศึกหนักค่ะ เออ ค่ะ
อืม
ดูอะไรเงี้ยแต่ว่าคือเราก็รู้แหละว่ามันคงจะวุ่นวาย เพราะว่า อย่างท้องแรกเงี้ย ตอนที่คิดว่าวุ่นวายแล้วมันคือวุ่นวายกว่าที่คิดไว้อีกอะไรเงี้ยออยก็คิดว่าอันนี้มันก็คงจะวุ่นวายกว่าที่เราคิดเอาไว้
อืม
เออ
แต่ก็คิดว่ามันจะผ่านไป
คุณพ่อเอาอยู่ไหมคะคุณพ่อ
เออพ่อพ่อยังไงคะ
คิดว่าน่าจะเอาอยู่เพราะว่าแบบผมก็จะถามพ่อกับแม่ผมตลอดว่าแบบเลี้ยงลูกสี่คนมายังไงอะไรเงี้ยเพราะ
เออ อืม
ก็ถามบ้านออยด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า
บ้านออยก็ 4 คน
ก็โอเคเดี๋ยวมันก็จะมีหนทางของเขา
<laughs>
มีหนทาง
ลุ้นเอา
เพราะจริงๆสองหนุ่มจะติดแม่ออยมาก
ใช่ครับ
ค่ะ
เออพี่บีม เตรียมใจยังไงบ้างไหมคะ
ว่าผมว่าลูกผมปรับตัวค่อนข้างเก่งมาก
ค่ะ
นะครับก็เขาจะรู้นะว่าเหตุมันมีเหตุปัจจัยยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็พยายามจะบอกเขาตลอดว่าเอ้ยเดี๋ยวอีกหน่อยหนูจะมีน้องนะ
เออ
อ่า
น้องอยู่ตรงไหนแล้วหนูต้อง
อ่า
treat น้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็คือบอกไปว่าเดี๋ยวมามีอาจจะต้องดูแลน้องนะหนูมานอนกับพ่อนะอะไรอย่างเงี้ยเราทำความเข้าใจเขาตั้งแต่แบบเนิ่นๆ
ใช่ใช่
ตอบรับแล้ว
เวลาถึงเวลาเขาจะได้ไม่ต้อง ไม่มาแบบปฏิเสธหรืออะไรอย่างเงี้ย
ซึ่ง
คือ
พอเราพูดคุยก็คือสองคนเข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจนะคะเพราะว่าอย่างแบบอย่างวันบางวันเนี่ยที่ออยกับบีมต้องไปทำงานแล้วกลับบ้านดึกอย่างเงี้ย
เข้าใจ
ค่ะ
ค่ะคือปกติออยจะเป็นคนอาบน้ำเขาแล้วพาเขาเข้านอนแต่ทีนี้บางทีอ่ะซึ่งแบบนานๆครั้งเนี่ยก็จะเป็นป้านุชเป็น
อ่า
อืม
คนพาเขาอาบน้ำแล้วเข้านอน
อืม
ซึ่งเราจะมีการพูดคุยกับเขาซึ่งเขาก็จะไม่ได้งอแง
ใช่
อ่า
แต่ถ้าแม่อยู่แม่ต้องทำนะ
อ่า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 
<laughs> แถมเวลามีคนอื่นทำให้เขาอย่างอาบน้ำให้เขาเนี่ยบางทีเขาแบบว่าให้ความร่วมมือมากกว่า
ใช่ ดีกว่า
มากกว่าพ่อแม่
ดีกว่าพ่อกับแม่อีกก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม
ใช่
ขอบ้านเหรอขอบ้านอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนกับแบบเอ๊ะทำไมเวลาเรา
รู้สึกว่า ทำไมอยู่กับป้านุชแล้วทำไมมันเป็นเด็ก
มันง่ายทุกอย่างมันดูง่ายพอ
เรียบร้อย เรียบร้อย
เออ
เป็นพี่เลี้ยงทำทำไมมันดูง่ายจังอะลูกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ทั้งที่ออยก็เคยถามพี่นุชว่าออยไม่ดุพออีกเหรอซึ่งทุกคนก็รู้ว่าแบบออยก็ดุนะแต่ทำไมคือเขาจะ
ค่ะ
เขาจะรู้สึกว่าแบบนี่คือแม่เราเราทำเราปล่อยของได้อะไรอย่างเงี้ย
เรื่องเยอะเราอะไรอย่างเงี้ย ใช่
เออ
เออแปลก
ลองของแม่หรือเปล่า
อ่า
ใช่ใช่ใช่
challenge คุณแม่อย่างงี้
เออ
ซึ่งเหลือระยะเวลาไม่นานแล้วคุณพ่อไหวเนาะ
ก็แต่ตอนนี้เตรียมพร้อมอยู่ครับก็คิดว่าแบบอย่างน้อยก็ต้องสัก3 เดือนน่ะที่เราต้องดูแล
เขาเตรียมจะไว้หนวดด้วยนะ
เออ
อันเนี้ยเห็นไหม
ลูกสาวลูกสาว
เฮ้ยจริงเหรอ
<laughs> ก็ถามเขาเหมือนกันว่าแบบเอ๊ะตอนที่คุณพ่อผมมีน้องสาวน้องมีน้องบัว
อ่า
เขาไว้หนวด
อ่
อ่า
เขาไว้หนวดอยู่แบบเป็นเดือนเลยอ่ะ
า
ค่ะ
เออแต่หนวดหลอมแหลมมากเลยพ่อผมก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวผมจะลองดูบ้างคราวนี้มาสองนะไม่ใช่แค่คนเดียว
ตั้งแต่ baby เลยเหรอคะ
เอาตั้งแต่ก่อนคลอดเลยเดี๋ยวอาจจะแบบว่าไว้สักแบบวีคนึงก่อนคลอดอะไรเงี้ยครับ
เริ่ม เริ่มเลยเริ่มเลย
อืม
เออดีละ
ก็คือรูปวันพ่อที่ลูกออกมาก็คือพ่อจะเป็นเหมือนโจรสลัดที่แบบว่าหนวดดำ
เดี๋ยวเรากันแบบว่าดีๆไง
มันจะไม่แหลมๆไปทิ่มแบบว่าหออากาศ
เออนั่นน่ะสิเออเดี๋ยวลองดูจังหวะอีกทีครับผมคิดไว้
ตอนพี่ออยได้ยินว่าเขาอยากจะไว้หนวดเป็นยังไงคะ
คือออยก็งงออยก็ถามว่ามันไว้หนวดเพื่ออะไรมันเป็นการแก้
เป็นเคส
มัน
เคล็ดหรือ
ที่รัก
เป็นเคล็ดเหรอคะ
เปล่าอะไรเงี้ย
มันเป็นเคส
หรอ
พ่อเชื่ออย่างนั้นเหรอพ่อ
นั่นสิผมก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะแต่ผมไม่เห็นรูปพ่อผมเขาไว้ไงตอนอุ้มน้องสาวอ่ะเออ
อ๋อก็เลยอยากทำตามคุณพ่อ
จะได้ดูแบบมัดเข้มดุ
ใช่ใช่ใช่ มันคือเหตุผลคืออะไรอะครับอยากรู้เหมือนกัน
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
แต่มีคนบอกว่า
ถามก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำออกมาคืออะไร
ไม่รู้เหมือนกันได้ถามคุณพ่อไหมคะพี่วิม
ทำไม ก็ถาม
เออเธอไปถามพ่อสิ
เออเดี๋ยวเราไปถามพ่ออีกทีดีกว่าว่าแบบไว้ทำไมแต่ว่าเขาก็เป็นเทรนด์เนาะคนโบราณ
เอออย่างตอนนี้คือแบบว่าเหมือนพี่ออยก็พยายามแบบสอนน้องๆพูดภาษาอังกฤษ ให้ตามมากขึ้นด้วยไหมคะเขาจะ
ใช่
ก็
เข้าโรงเรียน
เพราะว่าเรา
พยายาม
เริ่มเตรียมตัวที่จะเข้าโรงเรียนก็คือไปดูว่าแบบเขาจะสอบอะไรบ้างก็คือแนะนำตัว
ใช่
แล้วก็
มีการแบบลากเส้นใช้กล้ามเนื้อแบบเขียนแต่ยังไม่เป็นตัวหนังสือนะคะก็จะให้ฝึกโยงเส้นทำเส้นโค้งอะไร
ลากเส้น
ดูทักษะ
อย่างเงี้ย เออ
ทักษะ
พอไหว
กลัวลูกสอบไม่ผ่าน
อุ้ย
กลัวลูกไม่มีที่เรียน
พอไหวไหมคะ
ตอนนี้คือยังไม่ได้
ไม่แน่นะที่รักเธอต้องให้พี่เบียมสอน
หรออ๋อเพราะมันจะง่ายขึ้น
เออใช่อาจจะง่าย
เออตอนนี้พ่อก็พยายาม my name is อะไรตลอดเวลา
My name is อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังแบบ คือเหมือนใบต่อต้านอ่ะเขาก็จะเขารู้นะ
อืม
แต่เขาจะพูดคำอื่น
คือพอแต่เขาจะพูดคำอื่น
ยิ่งพี่ทีคือแบบหนักเลยอ่ะปุ๊บปุ๊บกุกี
อย่างพี่ทีก็คือแบบ ไม่พูดเลย ปุ๊บปุ๊บกุกีอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออ
คืออย่างถามว่าแบบ
แล้วพอ
ปวดหัวมาก
อันนี้อะไรแต่ก่อนคือตอบทุกทีวันนี้ก็ปุ๊บปุ๊บกุกีทุกอย่างคือเอาแบบถ้าลูกยังปุ๊บปุ๊บกุกีอีกหน่อยลูกจะพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วนะคือจำอะไรที่มันแบบผิดๆไปอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เออ
แล้วพอพี่ให้ความร่วมมือไหมคะ
ง่ายกว่า
ก็บางครั้งบางครั้งครับใช่ง่ายกว่า
แต่ก็เราพยายามจนกว่าจะเข้าเรียนให้ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ผมคิดว่าอีกสักระยะหนึ่งอ่ะเขาก็จะรู้แหละว่ามันเป็นแบบหน้าที่ที่เขาต้องทำเป็นส่วนหนึ่งความรับผิดชอบ
คุณพ่อคุณแม่กดดันเหรอคะหรือว่าแบบ มันมีความแบบกดดัน
ไม่เราก็แค่อยากจะเตรียมตัวเขาไว้ก่อนใช่
คือไม่อยากให้ไปหนักที่ครูมากแล้วก็ทางเราก็เกรงใจแล้วเดี๋ยวเขาก็จะแบบเอ๊ะทำไมฉันเห็นในคลิปเธอดูฉลาดเนาะแต่
เออ ใช่ครับ
เออ
พอเอ๊ะยังไง
ก็ตามวัยนะแม่เนาะ
ตามวัยตามวัย
อ่ะโอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
พอคุณลูกเราปรับตัวได้ไวค่ะ